เชี่ยเอ้ย สัส มึงแม่งกวนตีนกูตลอดนะ เชี่ยมึงอ่ะเชี่ยโคตรโตเลยสัตว์ดีตรงปากเลยสัตว์
ไป แม่เจ๋ง
เชี่ยเอ้ย
หยุดเลยหยุด หยุด
เจ๋งหยุด
อ๋อ
พี่หมี ให้ตายยังไงอ่ะผมไม่ไปส่งของไอ้เชี่ยเนี่ย เออมึงคิดว่ากูอยากไปกับมึงมากเหรอ ลุง ถ้าลุงอยากให้ผมไปส่งของไอ้เฮียนี่อีกนะ ลุงก็ไปเองเถอะ